รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉัน แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธา ร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้ เราจะคุย ต่อเรื่องความขัดแย้งนะคะ วันนี้ เราก็จะต่อ วันเสาร์เราได้คุยเรื่อง ความขัดแย้งสถานการณ์และความขัดแย้งในสังคมไทย ซึ่งเราได้ <coughs> แบ่งกลุ่มนะคะก็คือความขัดแย้งเชิงโครงสร้าง ระหว่างรากฐานเศรษฐกิจขัดแย้งกับการเมืองการปกครองและอุดมการณ์ของสังคม เพราะรากฐานเศรษฐกิจไทยเป็นทุนนิยม นะฮะแต่ว่าการเมืองการปกครองและอุดมการณ์ของเรานั้นเป็นการเมืองการปกครองในระบอบอมาตยาธิปไตยยังไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริง จึงเป็นความขัดแย้งที่ต้องแก้ให้หมดไป ซึ่งถ้าถ้าคิด ตรงนี้ง่ายๆก็คือให้มีการเมืองการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยและมีอุดมการณ์เสรีนิยมอนุญาตให้ความคิดแตกต่างดำรงอยู่ได้ นะฮะแล้วความขัดแย้งของกลุ่มคน ซึ่งเป็นความขัดแย้งหลักของกลุ่มบุคคล เราก็ได้สรุปว่าเป็นความขัดแย้งระหว่าง ผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครอง ผู้ปกครอง ยังเป็นเครือข่ายของระบอบอมาตยาธิปไตยที่กุมกลไกรัฐที่สำคัญ ไม่ว่าจะอยู่ในปริมณฑล การเมืองเศรษฐกิจนะฮะ ตุลาการ กองทัพ วิชาการสื่อ เหล่านี้ยังอยู่เป็นเครือข่ายระบอบอมาตยาธิปไตยรวมทั้งอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหาร นะฮะ อันนี้ยังอยู่ในเครือข่ายระบอบอมาตยาธิปไตย ที่ขัดแย้งกับประชาชนซึ่งต้องการ ที่จะให้ ตัวแทนของเขาได้มีอำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติโดยสมบูรณ์นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นตอนที่แล้วของเมื่อวานนี้เพราะนั้นวิธีแก้ความขัดแย้งหลักนี่เป็นความขัดแย้งหลักนะ ก็คือคืนอำนาจให้กับประชาชน อนุญาตให้ประชาชนสามารถ ผลักดันจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้ เพราะนั้นมีแต่หาทางออกเช่นนี้ ประเทศไทยจึงจะก้าวข้ามความขัดแย้ง และสามารถที่จะ มีทางออก ได้เท่านั้นนี่เป็นเรื่องที่ <coughs> ผ่านมา ในรอบที่แล้ว และเมื่อเราคุยเรื่องปัญหาความขัดแย้ง ก็แปลว่าขณะนี้ในกลุ่มคนเราแบ่งเป็นสองฝากฝั่ง ฝากฝั่งหนึ่งเป็นฝ่ายประชาชน อีกฝากฝั่งหนึ่งเป็นฝากฝั่ง ของผู้ที่ ไม่ใช่ฝ่ายประชาชน คือฝ่ายที่มีอำนาจที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนเลย เอาง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกันไม่ยึดโยงกับประชาชนเลย จึงไม่เห็นความสำคัญของประชาชน จึงสามารถที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตามความเชื่อของตนเองเพราะประชาชนไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆไม่สามารถให้คุณให้โทษได้การแบ่งเป็นสองฝากนี้เป็นการแบ่งหยาบๆเท่านั้นเองจริงๆมีรายละเอียดของมัน แต่เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ ก็คือแบ่งเป็นสองฝากขณะนี้ แต่เมื่อผู้กุมกลไกอำนาจรัฐที่แท้จริงได้เปลี่ยน สมมุติว่า <coughs> สมมุติว่า ระบอบอำมาตยาธิปไตยหายไปหมดแล้วสังคมไทยก้าวหน้าเป็นระบอบประชาธิปไตย นะฮะ คู่ความขัดแย้งก็จะเปลี่ยนเพราะผู้ปกครองที่มีอำนาจแท้จริงก็อาจจะเปลี่ยนจากเครือข่ายอำมาตย์ อาจจะเป็นเครือข่ายของกลุ่มทุนใดกลุ่มทุนหนึ่ง แต่ขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายกลุ่มทุนใดกลุ่มทุนหนึ่งยังไม่สามารถยึดกลุ่มอำนาจรัฐที่แท้จริงได้ เราจึงถือว่าผู้ปกครองคือเครือข่ายกลุ่มอำมาตย์ กลุ่มทุนที่ได้อำนาจรัฐชั่วคราว นะฮะเช่นเป็นรัฐบาลก็ไม่ใช่ผู้ปกครองที่แท้จริง เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงต้องการทำความเข้าใจว่าใครบ้างอยู่ในฝ่ายประชาชนใครบ้าง อยู่ในฝ่ายที่ เป็นปฏิปักษ์ประชาชนด้วยเอาชัดๆเพราะบางครั้งอยู่ในฐานะผู้ปกครองแต่ไม่เป็นปฏิปักษ์กับประชาชน ก็ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าอยู่คนละข้างกัน ยังอยู่ในปริมณฑลของฝ่ายประชาชนอยู่เพราะนั้นการพูดฝ่ายประชาชนจึงค่อนข้างกว้าง ค่อนข้างกว้าง และเราต้องพยายามหดปฏิปักษ์ของประชาชนให้เหลือน้อยที่สุดไม่ใช่มองเห็นใครเป็นศัตรูหมดนะฮะ เพราะฉะนั้น <coughs> เมื่อเรานิยาม จะทำให้เราจำแนกมิตรได้ จำแนกปฏิปักษ์กับเราได้ และจะทำให้การขับเคลื่อนทางการเมืองของเรา ไปในทิศทางที่ถูกต้องไม่เสียหายมีแต่จะขยายใหญ่เพราะว่ามิตรเราจะมากขึ้นทุกวันทุกวัน และคนที่ไม่ใช่มิตร คือคนที่เป็นปฏิปักษ์ก็จะเหลือน้อยลงทุกวันทุกวันนะฮะ นี่จึงเป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้ก็คือ ความขัดแย้งมีหลายคู่ความขัดแย้งหลักคือความขัดแย้งที่เป็นปฏิปักษ์กัน ดังที่เราได้พูดมาแล้ว เป็นปฏิปักษ์กัน และจำเป็นต้องต่อสู้กัน ดังที่ระบอบอำมาตย์ก็ต้องมาจัดการกับฝ่ายประชาชน เพราะเป็นความขัดแย้งที่เป็นปฏิปักษ์กัน แต่ประชาชนไม่เคยกล้าจะไปขัดแย้งกับระบอบอำมาตย์ เพราะเป็นไพร่มาช้านาน ยอมรับ นะฮะยอมรับ การถูกที่ ถูกครอบงำ นะฮะหรือว่ามีอิทธิพลเนี่ยยอมรับได้ ในอัตราที่ผ่อนลงผ่อนลงตามลำดับน้อยลงน้อยลงเป็นลำดับเมื่อบ้านเมืองพัฒนาไปแต่ยังยอมรับได้ แต่ว่าตรงข้าม เครือข่ายระบอบอำมาตย์ ก็ ไม่สามารถที่จะยอมรับ ที่จะให้ฝ่ายประชาชนเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าได้ดังนั้นนี่จึงเป็นความขัดแย้งที่เป็นปฏิปักษ์กัน และการจัดการให้หมดไปดังเช่นที่ผ่านมานั่นแหละมีการฆ่ามีการจับขังตีตวน ตั้งข้อหารุนแรง นะฮะโดยที่ไม่ได้มีการพิสูจน์หลักฐานใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรเพราะเป็นความขัดแย้งที่เป็นปฏิปักษ์กัน เพราะเป็นความขัดแย้งที่เป็นปฏิปักษ์กัน นะฮะ นี่จึงเป็นการกระทำเพื่อตอบโต้กันเป็นการต่อสู้กันนะฮะแต่เราได้พยายามพูดว่าหาทางออกให้ประเทศไทย นะคะเพราะว่าท่านฝืนไม่ได้แล้ว ท่านฝืนกงล้อประวัติศาสตร์ไม่ได้ มันมีแต่จะหมุนไปข้างหน้ามันไม่หมุนถอยหลัง เรียนบอกได้แค่นี้มันไม่หมุนถอยหลังมันไปข้างหน้า และเมื่อเรามีความขัดแย้งคู่หลักแล้วมันก็มีความขัดแย้งคู่รอง และมีความขัดแย้งภายในฝ่ายประชาชนเอง ก็ด้วยและความขัดแย้งภายในหมู่ ระบอบอำมาตย์เองก็มี ครั้งใดที่ในเครือข่ายระบอบอำมาตย์ขัดแย้งกัน ก็ทำให้ประชาชนต่อสู้ง่ายขึ้นเช่นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา กองทัพที่พัฒนาเป็นทหารระบอบเผด็จการทหารขัดแย้งกับระบอบอำมาตย์ ที่เป็นขุนนางและเป็นพลเรือน ระบอบอำมาตย์ที่เป็นขุนนางและพลเรือนก็สามัคคีกับปัญญาชนและประชาชนเพื่อจัดการเผด็จการทหารนั่นก็คือความขัดแย้งรองกลายเป็นความขัดแย้งหลักชั่วคราว ชั่วคราว และเมื่อแก้ความขัดแย้งรองให้เป็นความขัดแย้งหลัก ชั่วคราวแก้หมดไป เครือข่ายระบอบอำมาตย์ก็มาเป็นรัฐบาลกุมกลไกอำนาจรัฐก็เป็นความขัดแย้งหลักจริงเป็นตัวจริงอีกต่อไป เพราะนั้นแต่ละครั้งที่เรา ลุกขึ้นต่อสู้เอาเผด็จการทหารออกไป เพราะอะไรเพราะเขามีความขัดแย้งกันมีความขัดแย้งภายในหมู่ระบอบอำมาตย์ แล้วทำให้กลายเป็นความขัดแย้งหลักพอกลายเป็นความขัดแย้งหลักขึ้นมาชั่วคราว อาศัยภาคประชาชนไปสนับสนุนขจัด ก็ทำให้ความขัดแย้ง ของระบอบอำมาตย์กับประชาชนกลับมาเป็นความขัดแย้งหลักเช่นเดิมแต่เปลี่ยนตัว เช่นจากถนอมประภาสนะฮะ ก็เปลี่ยนมา ในตอน สิบสี่ ตุลากลายเป็น เป็นสงัดนะฮะหรือกลายเป็น ภาคพลเรือนภาคขุนนางเป็นใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ได้ขึ้นมาคือถ้าเราตรงนี้มันยาว เอาเป็นว่าความขัดแย้งรองขึ้นมาเป็นความขัดแย้งหลัก เพราะนั้นในหมู่ประชาชนก็มีความขัดแย้งได้ ในระบอบอำมาตย์ก็มีความขัดแย้งได้ แต่ว่าเราต้องจับความขัดแย้งหลักให้ถูกต้องก็คือความขัดแย้งที่เป็นปฏิปักษ์ ระบอบอำมาตย์ เขาเอาความขัดแย้งรองมาเป็นความขัดแย้งหลัก แต่ว่าในที่สุดความขัดแย้ง ระหว่างประชาชนกับระบอบอำมาตย์ก็กลับมาเหมือนเดิม ในระบอบอำมาตย์ที่มองคุณทักษิณเป็นความขัดแย้งหลัก ก็ทำลายคุณทักษิณแต่ถามว่าห้าปีไม่หมด และเขาไม่ได้รู้ว่าความขัดแย้งหลักไม่ใช่คุณทักษิณอีกแล้วแต่เป็นประชาชนที่อยู่ข้างหลังคุณทักษิณนั่นเองที่ดันคุณทักษิณออกมานะฮะ นี่เป็นคู่ขัดแย้งหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เขามีตัวละคร ของระบอบอำมาตย์ที่ขัดแย้งกันก็ดูเหมือนจะทำให้ฝั่งประชาชนดูดีขึ้น และในทำนองเดียวกันถ้าในฝั่งประชาชน ซึ่งเป็นความขัดแย้งภายใน แล้วกลายเป็นการต่อสู้เอาเป็นเอาตาย ขึ้นมา ก็จะทำให้ฝั่งความขัดแย้งที่เป็นปฏิปักษ์ ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นก็คือลักษณะ การเอาชนะของความขัดแย้งที่เป็นปฏิปักษ์กันที่เป็นปฏิปักษ์กัน ก็จะครองอำนาจก็จะทำให้ฝ่ายประชาชน อำนาจฝ่ายประชาชนลดระดับกันลงไป นะฮะเพราะเอาความขัดแย้ง ระหว่างหมู่ประชาชน ขึ้นมาสูง หรือขยายความขัดแย้งให้สูงเด่นก็จะทำให้พลังต่อรองอำนาจลดลง หรือเมื่อไหร่ที่ฝั่งระบอบอำมาตย์มีความขัดแย้งภายใน นะฮะ แล้วพลังอำนาจต่อรองของระบอบอำมาตย์ลดลงก็ดูเหมือนฝั่งประชาชนก็แข่งง่ายหน่อยนะเพราะนั้นนี่กำลังพูดถึงนิยามความขัดแย้งหลัก ความขัดแย้งรอง ความขัดแย้งในฝ่ายประชาชนและความขัดแย้งด้วยกันในระบอบอำมาตย์นะซึ่งมีมายาวนานในสังคมไทย ทุกครั้งที่ระบอบอำมาตย์มองว่าฝ่ายประชาชนจะแข็งแรง เขาก็จะทำให้ความขัดแย้งในฝ่ายประชาชนสูง เช่นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ที่ทำให้ นักเรียนนักศึกษา นะฮะขัดแย้งกันดึงเอา นักเรียนอาชีวะออกไป จากขบวนการนิสิตนักศึกษาประชาชนดึงเอาออกไปเลยไม่กลับมาอีกเลยกลายเป็นกระทิงแดง กลายเป็นเครื่องมือของกอรมน อย่างเปิดเผยชัดเจนเรียนจบแล้วก็ยังทำงาน ให้กอรมนเกือบทั้งหมดเลยนะคะหรือไปทำงานให้เป็นเจ้าพ่งเจ้าพ่อ ในส่วนนักศึกษาก็แตกแยกเช่นครั้งนั้นก็เป็นศูนย์กลางนิสิตนักศึกษากับสหพันธ์นักศึกษาเสรี ในกลุ่มแกนนำก็แตกแยกเป็นคนละค่าย แล้วก็ กูไม่กลับจนถึงทุกวันนี้และเป็นที่มาของเหตุการณ์ฆ่า เหตุการณ์ปราบปรามรุนแรงในตอนหกตุลา นะคะเพราะนั้นนี่ก็คือ เขาทำให้ความขัดแย้งในฝ่ายประชาชน ฝ่ายขบวนการนิสิตนักศึกษา สูงขึ้นมา จนกระทั่งทำให้ อำนาจการต่อรองหายไป หายไปเพราะพลัง อ่อนแอ อันนี้เป็นภาพตอนที่เคลื่อนขบวนในตอนเที่ยง ในขณะนั้นนักเรียนนักศึกษาอาชีวะและศูนย์ สนนท นักศึกษาทั้งหมดผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็งปัญญาชนทั้งหลายก็มาหนุนเนื่อง นะฮะรวมทั้งพรรคการเมือง พรรคเครือข่ายระบอบอำมาตย์ก็มาหนุนด้วยนะ เพราะขณะนั้นกำลังต่อสู้กับเผด็จการทหาร ก็คือความขัดแย้งภายในระบอบอำมาตย์ ก็มาทำให้อำนาจประชาชน มาช่วยกันทำเอาอำนาจประชาชนสูงขึ้นเพื่อมาหนุนช่วยอีกข้างหนึ่ง ไปทำลาย อำนาจเผด็จการทหารตัวละครบางตัว แล้วสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมา ขณะนั้นนักเรียนนักศึกษาเป็นกองหน้าในภาพมีแต่ ขาวดำขาสั้น เสื้อขาว ทั้งหมดทั้งสนามเลย ในสิบสี่ตุลาและนำมาถึงการถูกปราบหกตุลา ภาพการเคลื่อนขบวนของนิสิตนักศึกษาที่เป็นกองหน้าและประชาชนมาสมทบทีหลัง นี่เป็นชัยชนะยิ่งใหญ่ครั้งแรกของฝ่ายประชาชน และถูกทำลายชั่วข้ามคืน ภายในวันเดียวกันนั้นในวันที่ได้รับชัยชนะ ก็ถูกทำให้แตกสลายทันทีมีคนไปยืนตะโกนว่าพวกที่ยังอยู่เป็นคอมมิวนิสต์บ้างอะไรบ้างนะคะแตกแยกทันทีภายในวันนั้นเลย ภายในวันนั้นเลยเพราะนั้นภาพนี้เป็นภาพที่ เราจะไม่เห็นอีกแล้ว ไม่เห็นนับจากสิบสี่ตุลาเป็นต้นมาขณะนั้นเนี่ย เครดิตของนิสิตนักศึกษาเนี่ยสูงมากไปที่ไหนเขาก็จะตะโกนไทยแลนด์ไทยแลนด์คือเป็นแบบอย่างของขบวนการนิสิตนักศึกษาทั่วโลก แต่ทั้งหมดนี้ ยังเป็นการ ยกระดับการต่อสู้และอำนาจของประชาชน โดยผนึกกำลังกับ เครือข่ายระบอบอำมาตย์ ด้านที่เป็นขุนนาง ตอนนั้นน่ะร่วมกันกับคุณคึกฤทธิ์ปราโมทอย่างเต็มที่นะคะเดินเข้าเดินออกกันเต็มที่ นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นคุณธีรยุทธ์กระทั่งคุณหมอเหวง ก็เดินเข้าเดินออกกันนะฮะและรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ต่างๆก็มา หนุนพรรคการเมืองทุกพรรคหนุน นะฮะมันเป็นเรื่องน่าสนใจ นะฮะว่า พลังที่มันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเพียงชั่วข้ามคืนแตกสะบั้นได้ทันที แตกสะบั้นได้ทันทีนะฮะ นี่จึงเป็นเรื่องที่ อยากให้เราเก็บรับบทเรียน ว่า ความขัดแย้งรอง นะฮะกลายมาเป็นความขัดแย้งหลักนี่คือตัวอย่าง ก็คือระหว่างเผด็จการทหาร กับเครือข่าย ระบอบอำมาตย์นะฮะคุณนาง ขัดแย้งกัน จัดการเผด็จการทหารออกไป เป็นความขัดแย้งหลักชั่วคราวแล้วดึงประชาชนมาช่วยหนุน และเมื่อจัดการความขัดแย้ง หลักชั่วคราวนี้ออกไปความขัดแย้งหลักที่ขึ้นมาแทนที่ ก็กลายเป็นความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับระบอบอำมาตย์เหมือนเดิม แต่เป็นตัวละครระหว่าง ระบอบอำมาตย์ที่เป็นเอกภาพ ที่เป็นเอกภาพแล้ว นะฮะ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ครั้งนี้ก็เหมือนกัน จากความขัดแย้งระหว่างกลุ่มของคุณทักษิณนะฮะที่หลายคนเรียกว่ากลุ่มทุนใหม่ ขัดแย้งกับกลุ่มทุนเก่าหรือขัดแย้งกับกลุ่มเครือข่ายระบอบอำมาตย์ ความขัดแย้งนี้ ได้แปรเปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเครือข่ายระบอบอำมาตย์นะฮะ นี่จึงเป็นเรื่องที่ สำคัญยิ่งว่า เห็นไหมคะภาพที่ยิ่งใหญ่ภาพนี้เนี่ยถูกทำลายชั่วข้ามคืน ภาพนักเรียนเสื้อขาวกับกางเกงดำ นะฮะ ไม่เห็นอีกแล้ว ตั้งแต่สิบสี่ตุลาหนึ่งหกมาจนบัดนี้ เกือบสามสิบปี อืมกว่าสามสิบปีเพราะนี่มันห้าสี่แล้ว นะฮะ สามสิบแปดปีเราไม่เห็นภาพนี้อีกแล้ว และภาพคนที่เข้ามาห้อมล้อมนะฮะกิจกรรมครั้งนั้นเนี่ย นะฮะเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่นี่คือบทเรียนของฝ่ายประชาชน ที่ถูกทำให้แตกสลาย โดยเครือข่ายอำนาจรัฐของระบอบอำมาตยาธิปไตย และทำให้ความขัดแย้ง ชั่วคราว นะฮะ หายไป และความขัดแย้งถาวรระหว่างเครือข่ายระบอบอำมาตย์กับประชาชนเข้ามาแทนที่ และต่อมาก็ทำให้ฝ่ายประชาชนจำนวนหนึ่ง กลายเป็นเครือข่ายระบอบอำมาตย์ซึ่งเราเรียกว่าเสื้อเหลืองแบบที่เราเห็นอยู่ ก็คือคนสิบสี่ตุลาจำนวนมากนักวิชาการจำนวนมาก กลายเป็นเสื้อเหลือง กลายเป็นปฏิปักษ์กับประชาชนส่วนใหญ่โดยไม่รู้หรือจงใจรู้ เพราะว่าผลประโยชน์ที่ได้จากการเข้าอยู่ในเครือข่ายระบอบอำนาจหนึ่ง หรือ ผลประโยชน์ที่ตัวเองมีอยู่จะสูญเสีย ในเมื่อ กลุ่มทุนยุคใหม่ หรือพรรคการเมืองของคุณทักษิณชินวัตรได้ครองอำนาจ คนเหล่านี้ กลัวการสูญเสีย คนเหล่านี้ที่แท้คืออนุรักษ์นิยม คนเหล่านี้ที่แท้ก็คือ เครือข่ายระบอบอำมาตยาธิปไตยในยุคสิบสี่ตุลา ในยุคสิบสี่ตุลา เพียงแต่มัน เป็นความก้าวหน้าของฝ่ายประชาชนขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่มันได้เปิดเผยธาตุแท้ แต่ดิฉันก็ไม่อยากจะกล่าวโทษเพราะว่า เราต้องการให้ฝั่งประชาชนมากขึ้น เราเปิดโอกาสเราให้อภัย เราเข้าใจความจำกัด ของ ความรับรู้และวิถีทางประวัติศาสตร์ และ ภาวะวิสัยของคนเหล่านั้นหลายคนเป็นข้าราชการ สี่เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด หลายคนได้ผลประโยชน์จากเครือข่ายระบอบอำมาตย์หลายคนขณะนี้เป็นวุฒิสมาชิก นะคะ ที่มาจากการแต่งตั้งแล้วหลายคนก็ได้ผลประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ย มันแสดงให้เห็นว่า มีการแปรเปลี่ยน สังคมแปรเปลี่ยน ความขัดแย้งแปรเปลี่ยนจุดยืนของคนก็แปรเปลี่ยน แต่สิ่งที่จะไม่แปรเปลี่ยนเลยก็คือ ความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับผู้ปกครอง มันขึ้นอยู่กับว่าผู้ปกครองจะเป็นใคร และผู้ปกครองเหล่านั้นยึดโยงกับประชาชนเพียงใด ถ้าผู้ปกครองเหล่านั้นยึดโยงกับประชาชน เขาจะถูกสายใยของประชาชนร้อยรัด นะฮะแล้วไม่สามารถแปลกแยกได้แต่ถ้าเมื่อใดห่างจากประชาชน ไม่มีสายใย รัดร้อยรัด ไม่มีความยึดโยงกับประชาชน คนเหล่านั้นก็จะหลุดลอยเป็นผู้ปกครองที่ไม่มีฐานมวลชนรองรับเลย มีสิ่งที่รองรับก็คือกลไกรัฐเผด็จการกองทัพ กระบวนการใช้กฎหมาย ก็สามารถทำรัฐประหารยึดอำนาจจากประชาชนได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นในครึ่งนี้เราขอ จบเพียงแค่นี้แล้วมาพบกันในครึ่งหลังค่ะ